สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็เป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ สำหรับแนวทางนะครับผม ในงวดล่าสุดเนาะของเราก็ยังเดินไม่ดีนะครับพี่ๆมาแค่ใน ในเลขเด่นนะครับเนาะตัวเจาะยังไม่มานะครับพี่ๆ ตัวเจาะยังไม่มานะครับผลที่ออกนะครับเลขหกตัว หนึ่งเก้าหกเก้าห้าแปดนะครับหนึ่งเก้าเลขล่างชุดหกตัวหกเก้าเลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวเก้าห้าแปดของเราให้วิ่งรูดที่ศูนย์ไม่มาเนาะมาแค่เด่นรองนะครับท่านใดเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าแปดนะครับ ตัวประกบคู่ไม่มานะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับแนวทางลาวพัฒนาช่วงนี้นะครับก็คือ แนวทางไม่เข้านะครับพี่ๆ วันพุธวันจันทร์เนาะวันจันทร์นับตั้งแต่วันจันทร์อาทิตย์ที่แล้ววันจันทร์หลุดวันอังคารวันพุธหลุดวันศุกร์นั้นมาแค่เลขเด่นนะครับพี่ๆส่วนในอาทิตย์นี้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับเนาะก็รับชมเป็นแนวทางนะครับพี่ๆลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบเก้า เด่นตารางนะครับผมให้ไปที่เลขเก้า เลขเจ็ด เลขหก เลขสาม เลขสี่ เลขห้านะครับสาม หก สี่ เก้า ห้า เจ็ดนะครับผม เด่นตารางในวัน จันทร์นะครับผมได้เลขพี่น้องก็คือเลขเจ็ดเนาะแล้วก็เลขหกนะครับ ได้เจ็ดกับหกนะครับผม แนวทางวันจันทร์ ในตัวประกบคู่นะครับก็จะมี เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หกสาม หกสี่ หกห้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม เจ็ดห้า เจ็ดเก้านะครับ แล้วก็หกห้านะครับ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หกห้า สามตัวให้ไปที่หก เจ็ดเก้า แล้วก็ เจ็ด หกห้านะครับ หกเจ็ดเก้า เจ็ดหกห้า สายวิ่งสายรูดนะครับหกกับเจ็ด หกกับเจ็ดผมให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับพี่ๆหรือว่าท่านใดชื่นชอบ เลขหกนะครับก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับแล้วก็นำตัวเลขมาวางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับผม ขอบคุณนะครับกำลังแรงใจเนาะคอมเมนต์ดีๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับผมในวันจันทร์นี้ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ